เกียร์สี่บวกนิกะเอ้าเป็นอย่างนี้เหรอเอ้าเดี๋ยว <laughs> เกียร์สี่เอ้าเดี๋ยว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 
ฟิวฟิวชั่น
ฟิวชั่นงั้นเหรอก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม
let's go
Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเท่ๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have C P U.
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 ฝากไว้ด้วยครับกับ I have C P U ครับ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกลับมาจากโรงเรียนโคตรจะเหนื่อยนะจ๊ะเย้นูเปอร์ใส่ชุดเราด้วยเหรอแก
ชุดใหม่ด้วย
เย้ใส่เสื้อเราด้วยนะครับไปซื้อได้เลยนะใต้ล่างคลิปนี้ลมจะเข้าหรือเปล่าลมลมเข้าไหม
ไม่นะ
อ๋อนึกว่าลมเข้าถ้าลมเข้าในชิบหายเลยแล้วเสียงเลยติ้งนองติ้งนอง ปิดเฟซหน่อยละกันเอาล่ะคุณผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยผมจะทำการมารีวิวผล มืดแต่มันเป็นผลมืดที่ค่อนข้างจะ อลังการใช่ไหมนูเปอร์
ใช่
ก็คือตามอนิเมะเลยอ่ะ เออหนวดขาวโดนดึงนะครับพลังไปและหนวดดำเนี่ยใช้สองผลซึ่งอยากให้ map จริงออกมานะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน map เถื่อนนะนุ๊บเนาะ คือถ้าเกิดว่าออกมาใน map จริงนี่คือแบบอลังการมากๆเลยอ่ะคือผมอยากให้มีนะ ถ้ามีนี่คือแบบ Blox Fruits นี่อลังการนะคนดูนั่นแหละครับโอเคคลิปนี้นะขอ หนึ่งพัน ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ let's go มาก่อนอื่นเลยเนาะนูบเนาะเผื่อใครที่ไม่เคยดูอะไรเกียร์ทรงเกียร์สี่นะโอ้ตาย
ไปคู่เลยว่ะ
เอ้าแล้วทำยังไงตายอ่ะ
ไม่ไม่รู้
ว้าว วิ่งเหมือนไมน์คราฟโอเค ก็เดี๋ยวเรามารีวิวเลยเนาะจะรีวิวอะไรดีอ่ะ
ไปครบเลยไหม
อืม อะไรนะ
ไปครบเลยไหม
อ่ะเอาให้ครบเลยใช่ไหมอ่ะอันนี้นิกะนิกะนะครับก็คือเป็น
ทีเดียว
แค่แค่นั่งโง่ๆอ่ะไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เป็นคอเนาะมาครับ
นี่ไง เนี่ยเนี่ยวิ่งได้ด้วย
เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
โอ้
เออนุบมันคืออะไร
ป๊อปป้าไงป๊อปป้า
คอป้าเหรอ โอเคคอป้าคืออะไร
แล้วกด ป๊อปป้าก็มันเป็นแมวอ่ะเออ
อืมแมวปลาร้านะ
<laughs>
เก๋ไก่สไลเดอร์อ่ะอืม
ใช่นั่นแหละ
โอเค ไหนขอดูดิอันนี้คืออะไร นี่คืออะไรอ่ะ
ผลทรายหรือเปล่า
เอาขนทรายใช่ไหม อ่าแล้วก็ทำไงนะ
วะ ระเบิดระเบิดไหม
แล้วก็ระเบิดเหรอ อ่าอันนี้นะครับก็ลองไปเล่นกันอู้เท่นะ
เออ
ชอบอยู่เหมือนกันนะครับเกียร์สี่ก็ประมาณนี้ เกียร์สี่นี้เหมือนเป็น Snake Man ปะ รวมกันเลยโอ้โห เชี่ยกูว่า map map กู skip อีกดีกว่านี้นะเนี่ย <laughs> ดูเพิ่มหมัดปืนกลอะ <laughs> หมัดปืนกลนี้เดี๋ยวรอเล่น map ผมนะครับนี่ใกล้เปิดละ เร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็นิกานิกาโนมิเนาะ skill ไม่มี อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้มาโทฮิวแมน
อ๋อที่เราเคยเคยรีวิวเนาะ ดับอาหมัด superhuman นะ
<laughs>
คือแบบไม่รู้เหมือนกันอะเนี่ยเห็นปะ คือหวดซะแบบ โอ้โห บ้าไปแล้วอ่ะดูดิแล้ว bug ด้วยนะ
อ่ะ skill ติดมือ
เออแล้ว bug นะ ไอ้ห่าเอ้ย bug เลยหนูดูดิ เว้าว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 หัวมันดิ
ช่วย จะช่วยเอง
โอ้ ใครตีวะเอากูตาย มึงฆ่ากูเหรอ
ช่วยไง
โอ้โหช่วย อันต่อไปนะครับอันที่หกเป็นอะไร อ๋อหนวดขาว โอเคที่เจ็ดอ่ะเจ็ดคืออะไรอ่ะ เจ็ด
แต่พระคุมทหารเรือ
อ๋อร้านที่แปดอ่ะ แปดคืออะไรอ่ะ เก้า
โกโจ
เก้านี่ก็คือ แปดคือของโกโจเหรอ
นี่ไง
ไหนวะเฮ้ยบั๊กเว้ยของกูบั๊กเว้ยเฮ้ยมันบั๊กบั๊กเยอะจังวะ
ชิมที่หน้าจอ
ที่ผ่านแล้วบั๊กนะครับคนดูแป๊บนึงนะ แปดนี่คือของโกโจใช่ไหม
ใช่
ไหนลองดูสิ skill Z X
ไม่มีไม่มี <laughs> คลิกเอาคลิกหน้าจอ
คลิกกับอ๋อเนี่ย คลิกคลิกคลิกนะครับ
หนีกันเลย
คลิกคลิกคลิกบูมแบบนี้นะครับ เท่มาก อันนี้นะครับโยรุสามอัน สามเดิบเอา
โอ้โห sorry
ตายอ่ะ และล่าสุดนะครับที่เราอัปเดตไป คืนนี้เลย นิกะนิกะโนโมะ เอ้ย
โอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ
ใช่ไหมโอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
บินไปเลย
เอ้ากูตายปะเนี่ยเอ้า โอ้ฆ่าตัวตายเลย โอ้ my god คนดู เดี๋ยวนะ มึงอยากเห็นไหมนูเปอร์
ทำไม
หมัดยักษ์อ่ะเวอร์เวอร์เวอร์อ่ะดูดิ
ไหน
เวอร์เวอร์เวอร์เห็นไหม ปล่อยโอ้ไปแล้ว นี่ไง เวอร์เวอร์เวอร์เฮ้ยมันอัปเดตใหม่เหรอเฮ้ยไม่เคยเห็นนะเนี่ย ใช่ไหม เรายังไม่เคยเห็นเลยเว้ย
ไม่รู้ว่ะ ทำไม
หมัดยักษ์อ่ะ เวอร์เวอร์เวอร์มากเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับหมัดยักษ์ใครจะมาเล่นก็ได้เอานี่นี่กะนี่กด F ใช่ไหมหรือไม่ใช่นี่
ใช่
เบลแมนเหรอ
เกียร์สี่
พีสี่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อนเดี๋ยวมันบั๊ก อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวยามะยามะเลยไหม ยามินั่นแหละ
ก็มามันมีผลโยมิด้วย
โยมิอันไหน
ผลคืนชีพอะแต่ว่าไม่รู้เกมนี้คืนชีพได้ไหม
โยมิ อันนี้เหรอ เวอร์เวอร์เวอร์
เผาด้วยนะ
เนี่ยเว้ย อ๋ออัปเดตมาใหม่เยอะเลยเหรอ
ก็
อันนี้คือผลเหมือนวิญญาวิญญาณปะ
ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใช่ผลของโบ๊กอะ
อ๋อ โอเคประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดิ นิกะนิกะนะครับ
โอ้นิกะ
โอเค เอ้าถ้าเป็นเนี่ย
นิกะมันกดอะไรนะกด X ใช่ไหม
อ๋อนี่ไงเอ็กไงนี่ไง นี่นี่
แปลงร่างเลือดลดเลย
นี่นี่ลองดูดิ <laughs> เกียร์สี่บวกนิกะเอ้าเป็นอย่างนี้เหรอเอ้าเดี๋ยว <laughs> เกียร์สี่เอ้าเดี๋ยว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 
ฟิวฟิวชั่น
ฟิวชั่นงั้นเหรอโอ้ดูขอลอง skill ดิเอาจิบหายแล้วกูกดอะไรเนี่ยอ๋อ กูว่าเกมพังแล้วเกมพัง อันนี้นี่มันแบบไม่ไม่ใช่หลักฟิสิกส์แล้วนุบโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เรียกสายฟ้านะครับ thunder นั่นไงกู bug เลยกู bug เลย
เขาไปด้วย
กู bug เลย thunder เออเออเออบูม นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวใจเย็นๆ โอเค อันต่อไป ต่อไปคืออะไรวะ
เกาะเลย อะไรมันเกาะคอเองอะ
อันไหน นี่ไง ลูกน้องของกูไงเพื่อน อันนี้คืออะไรเนี่ย
สแตน
นี่คืออะไรเนี่ยโอ้
เมฆสีทอง
เมฆสีทองนี่คือเคยรีวิวไปแล้ว
เหมือนเองมีสแตนเลยคน
แน่นอนอันต่อไปอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อะไรเอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ โมจิ
โว้โว้โว้ฮะใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมโมจิเขาเท่จังอ่ะ
น่าจะมาจากแกนพีชอะ
หรอนี่ของแกนพีชเหรอ
ใช่คุ้นๆใช่เปล่าไม่รู้แต่คุ้นมาก
อุ้ย แปลว่าสคริปต์ของแกนพีชนี่คือแบบ เหมือนแบบถ้าโมจิตรงนั้นอ่ะไปไปจับโดนใครคือได้เลยใช่ไหม
แนะนำกระโดดเวลาใช้จะได้ไม่จมดิน
อ่าโอเคอ่าเอาเป็นนะลองกดดู เวอร์ดิเวอร์เวอร์เวอร์
ก็โดนโดน
มาเว้ย ขออีกรอบดิ มันเฮ้ยดูดูมันได้แข่งกันใครโดนใครนี่ไง มาดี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  มามาเลยมาเลยมาดิมาดิมาดิ
ไม่ได้นะ
นี่ไง เกือบตายนะเอาตาย กระสอกมากเลยครับนบ กระสอกสั่นเลยโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวอันสุดท้ายแล้วกัน ก็คือเป็นผลที่เรา ตามหานะนุ่มเนาะ ที่เราอยากได้มาครอบครองนะ นี่เลยครับ Dark and Collect ใช่ไหม
สกิล X ไม่ใช่ skill เดียว
Skill X ใช่ไหม
ใช่
ว้าวเฮ้ย เนี่ยนะ ว้าวนูเปอร์ cap ให้เราได้ไหม
ไม่ดีวะ
อ่าลองดูนะอีกรอบนะ
เดี๋ยวนึง
ว้าวว้าวว้าว แล้วก็แบบปล่อยไปอย่างงี้นะ เหมือนแบบใช้ skill ของไอ้นี่เลย หนวดขาวตื่นใช่ปะ เนี่ย นะคนดู
กับยากเลยวะ
อ่ะ cap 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 อ่ะ cap cap ดีๆเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ทำห่าอะไรเลยแป๊บนึงอ่ะ
อ๋อ
cap ยัง นี่ไง อีกรอบมา ช่วยกันครับช่วยกันครับบุ๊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 บโอ้ bug bug โอ้ bug bug ไม่ได้แล้วโอเค ได้แล้วนูเปอร์ก็ประมาณนี้แหละเนาะที่เราตามหากัน ใช่ไหม โอเคนี่ครับบุ๊ฟ ยาฮู นี่โอเคครับคนดูเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไป รีวิว map ผมนิดหน่อยละกันนะนะ ไปไหมมึงไปไหม
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไปลุยเลยนะครับไปดู map ผมกันเอาล่ะคนดูครับก็ตอนนี้เราอยู่ในไหนเนี่ย
แบบใครวะ
map ผมเองนะครับนอนนอนโอเค
อืม
ก็บรรยากาศ
โอ้
map ประมาณนี้เลยนะอันนี้ผมบอกให้ก่อน นะครับนี่ก็ตอนนี้คือ <laughs> มาดิ
คนวิ่งวิ่ง
มาดิ มาดิ ผม up stat เป็นไรล่ะโอเค up นี่ มาด
โอ้โหโปิรโมใช้ไงอ่ะ
มาดิ เอาไม่มีของเหรอ
มีมีมี
เออก็ใช้ดิ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ เฮ้ยผมไม่ได้ up นะ skill ก็เลยกระสอกหน่อยนะครับผมต้อง up skill ด้วยนะใครเข้ามาแต่ก็บอกก่อนว่า map ผมตอนนี้พวก monster วางเสร็จหมดแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิว monster มานูเปอร์ มามาเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะฮะก็ บอกก่อนนะครับตรงนี้จะมีที่ขายเนาะขายดาบอยู่ตรงนี้นูเปอร์ไปที่ก่อน <laughs> ขายดาบตรงนี้นะครับแล้วก็
ใช้ดาบ
ซื้อผลปีศาจถาวรอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นที่สุ่มผลปีศาจนะครับซึ่งจะมี ruby นะครับผม ruby นะก็คือ ruby เนี่ยทำอะไรได้นะครับ ruby ต้องไปตีบอส มีมีฮอกตายเหี่ยวนะ คือจะอยู่ตรงนู้นนะครับ มอสมีฮอกเนี่ยคือสุดท้ายละก่อนสุดท้ายอยู่ตรงนู้น
รูบี้นี่คือเหมือนเจมใช่ปะ
อ่าก็เหมือน gem เหมือนเหมือนเหมือน gem ของ King Legacy นะคนดูแต่บอกก่อนว่าไอ้ ruby เนี่ยสามารถเติมได้นะครับหรือว่าใครไม่อยากเติมไม่เป็นไรนะครับบอกก่อนว่าค่อนข้างจะแพงนะทำไมถึงแพงนะครับผมเพราะ ruby เนี่ยหายากนะครับผมจะบอกก่อนนะหายากมากตีบอสนะครับผม อามีฮอกนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะ drop นะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะ drop นั่นเองส่วน ruby นะแล้วก็บอสมีฮอกเนี่ย เกิดหนึ่งชั่วโมงนะครับผมคิดดูแล้วกันแล้วคือถ้าเกิดไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เรียกว่าอะไรนะไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ อ่ะที่ที่สุ่มผลเนี่ยคือสุ่มทีละห้านะครับห้า gem ไม่ใช่ gem ดิ ruby สุ่มห้า ruby นะครับ นั่นแหละแต่บอกก่อนว่าการันตีเนี่ยคือผลระดับพวกนี่นะครับผมไฟพวกอะไรเงี้ย คือเป็นผลหายากนะครับผลไฟพวกนี้นะจ๊ะโอเคอันนี้ก็คือ map ของพี่เนาะใกล้จะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ตอนนี้วางมอนหมดแล้วมานุปเปอร์เดี๋ยวเรามาเล่นดิ เราลองมาเล่นดิ
วิ่งไงอ่ะ
วิ่งใช่ไหมวิ่งยังไม่ได้ทำครับอันนี้คือวางมอนไว้เฉยๆนี่วางมอนไว้เฉยๆนะครับตอนนี้แต่ของพวกนี้เสร็จแล้วกันหมดแล้วนะครับนี่ เฮ้ยใจเย็นดีใจเย็นดี
อันนี้แรงจังอ่ะอันนี้แรงจังอ่ะ
นี่อันนี้ก็คือเป็นอาผลยางยืดนะครับผมอันนี้ spoil เลยผลยางนะครับผลยางนี้บอกก่อนคือโหดมากนะครับผมโหดมากในการฟาร์มเนี่ยโอ้ มีหลาย skill นะแต่ว่าเอาแค่เข้ามา skill เดียวโอ้กูตายเลย โอเคตายแล้วก็มาฟาร์มต่อนะครับตรงนี้แต่บอกก่อนระบบเกมไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
เออมัน
เดี๋ยวรอเกมเต็มเนาะ โอเคตอนเนี้ยผลอาจจะมี bug ซ้ายขวาตอนนี้แก้แล้วนะครับอันอันอีก map หนึ่งนะครับอันนี้คือ map test นะครับผมนี่มาดิครับมาดิครับเอาเดี๋ยวนะ bug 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 นี่ไง เฮ้ย bug skill ค้างแล้วนี่ เพ<laughs> ราะว่าไม่ได้แก้นะครับนี่แหละ <laughs> ไม่ได้แก้นะครับเพราะว่าอันนี้วางมอนไว้เฉยๆเนาะที่ที่แก้แล้วเนี่ยจะเป็น map อ่า map จริงนะครับอันนี้คือ map test เนาะโอเค ก็นี่แหละครับคนดูครับ map ของพี่เองนะครับผมก็เดี๋ยวรอเปิดแล้วกันนี่ปืนกลยางยืดนะครับผมอันนี้เออเวอร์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 
มันนี่โคตรเถื่อนเลย
เวอร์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 มอนเนี่ยจะโหดเลยนะคนดู มอนจะโหดมากนะครับอันนี้คือบอกก่อนละกันเนี่ยถ้าเราฟาร์มนะครับเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือที่อัพ คือจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะคนดู คือคือคือไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับ อืมไม่ใช่แบบนี้เลยเพราะว่าแก้แล้ว ผมสั่งวาดใหม่หมดแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น map test นะครับที่บอกไปนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเราลองมาปรับดีฟุตดิ แรงขึ้นไหมไม่แรงนะครับ <laughs> เพราะว่านั่นแหละครับไม่ได้ใส่สคริปต์ไว้ เพราะว่านั่นแหละนี่เห็นป่ะ bug อีกแล้วผลยาง นู bug ไหม
บักบัก
bug ใช่ไหมเออ นั่นแหละเพราะว่าเราไม่ได้แก้สคริปต์นะครับผมตรงนี้ นี่ใช้สองผลร่วมกันได้เลย เวอร์เวอร์เวอร์
มีพวกพลังของโลเกียไหมแบบมอนตีไม่เข้าอ่ะ
โอเค ใช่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 มันมันตีไม่เข้าแต่ต้องตามเวลนะ อันนี้บอกก่อนใช่ใช่นะครับก็เดี๋ยวแก้แก้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือแบบ
อ๋อ
test เฉยอันนี้คือวางมอนแล้วก็อัพพวก skill นะครับว่าเอออัพได้หรือเปล่าตัวนี้ก็โอเคอัพได้นะครับตามนี้เลยนะจ๊ะ โอเคครับวันนี้ก็มาในนะนุมเนาะ
โอเค
อืมก็มาแบบรีวิว map นั้นแล้วก็มารีวิว map ตัวเองด้วยนะครับ ประมาณนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยกันใครรอเล่น map ผมก็คอมเมนต์กันด้วยละกันวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะนุ่มนะ บุยบุยรักนะคนดูจุ๊บๆ